สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีทำน้ำหยดแบบง่ายๆนะฮะใช้อุปกรณ์เหลือใช้ ที่มีอยู่ในบ้านนะครับ ก็อุปกรณ์ที่หาได้ในบ้านทั่วๆไปนะครับ ก็ อุปกรณ์หลักๆก็มี นี่เป็นเชือกนะครับ เชือกนี้ผมได้จาก กางเกงเก่าๆนะฮะกางเกงที่ใส่ไม่ได้แล้วเราเอาเชือกมานะฮะ หรือจะใช้ใครไม่มีก็ใช้เชือกฝ้ายก็ได้นะครับ แบบนี้นะฮะกางเกงเก่าๆนะฮะ แล้วก็มี อุปกรณ์สำหรับใส่น้ำอาจจะเป็นแก้ว กาแฟที่เรากินแบบนี้ก็ได้นะฮะแก้วกาแฟขวดน้ำอัดลมนะฮะ ขวดน้ำอัดลมแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นพวกถังใส่น้ำหรือ อันนี้เป็นขวดน้ำยาล้างจานนะฮะ ก็วิธีการก็ง่ายฮะ ง่ายมากก็เอาสายพวกนี้ฮะเราเอาไปแช่น้ำก่อนนะฮะ แช่มันชุ่มน้ำ นะ สายพวกนี้มันจะนำน้ำได้ดีนะน้ำจะแล้วก็เอาไปใส่ในขวดน้ำพวกนี้ครับเปิดฝาออก แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะฮะ ถ้าขวดใหญ่ก็ใช้สายยาวหน่อยให้สายมันถึงก้นนะฮะ แบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อยลงมาเลยปล่อยไปที่ ต้นไม้นะครับ แล้วน้ำมันก็จะหยดลงมาเองนะฮะ มัน จะประมาณนี้จะหยดลงเรื่อยๆนะครับ นี่ใส่ลงไปในขวด มันก็จะย้อยอยู่แบบนี้ตลอดใช่ไหม เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ อันนี้ถ้าเป็นแบบนี้จะหยดได้ประมาณ1หยดนะครับ5 ถึง 7 วินะครับ อันนี้เป็นแบบหนึ่งนะฮะ
ป๊าป๊าเองเลยอ่ะ
นะครับ นี่ฮะ มันจะย้อยอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะนี่เป็นฉายเชือกนะฮะ ใช้แนะนำให้ใช้เป็นถ้าหาเชือกก็เป็นเชือกพับเชือกฝ้ายนะฮะ เชือกทอแบบนี้นะฮะอันนี้ก็ใช้แก้วกาแฟที่เราไปซื้อกาแฟเย็นฮะ แก้วโตนะฮะ ก็อันนี้จะหยดก็ประมาณ 6 ถึง 7 วิต่อหยดนะฮะ อันนี้แก้วนี้ผมทดลองเมื่อคืนใช้เวลา1คืนมันจะหยดลงไปประมาณ เกือบเท่านี้ได้นะฮะแล้วตอนเช้าผมมาเติมน้ำใหม่นะฮะ ผมจะก็หยดอยู่อย่างนี้ฮะ ประหยัดนะฮะไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมายนะ แต่น่าจะเหมาะกับ การปลูกพืชกระถางแบบนี้นะฮะ ต้นพริกนะแล้วก็ที่สำคัญต้องมีการคลุมดินด้วยนะฮะคลุมหน้า คลุมดินไว้นะกันน้ำระเหยนะครับ เพราะอากาศช่วงนี้ร้อนจัดนะฮะ มันจะหยดลงมาเรื่อยๆ นะแบบนี้นะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งฮะอันนี้ใช้ของถังสีเล็กๆนะฮะเอามาใช้นะฮะ แล้วก็ต่อสายลงไปนะฮะต่อผ้าลงไปนะครับ เห็นมันจะหยดอยู่ประมาณใช้ ความเร็วของการหยดก็ประมาณ 5 ถึง 7 วินะครับขึ้นอยู่กับน่าจะขึ้นอยู่กับวัสดุและความสูงของตัวถังด้วยนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะฮะโดยที่เราใช้อุปกรณ์ที่เหลือใช้ในบ้านนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ผมมาแนะนำแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ อันนี้1คืน ผ่านไปฮะน้ำในแก้วก็จะลดลงมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ แบบนี้ของระบบน้ำหยดแบบนี้ก็คือเราสามารถเติมน้ำปุ๋ยลงไปได้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็เรียบร้อย ง่ายนิดเดียว